ถ่ายวิดีโอนะคะ มาค่ะบรอกโคลีนะครับ ใครจะกินบรอกโคลีครับ ว้าวว้าวว้าว เอย่าใช่ไหม ย่าใช่ไหม ย่าจะกินผัดบรอกโคลีกุ้งใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ นี่ ว้าว นี่พ่อจะตัดหัวนี่ ให้พอดีคำเนาะ ให้พอดีคำเอย่าเลย นี่ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำกันหน่อย นี่ นี่นะคะ
นี่อยู่ใกล้ นี่อยู่นี่จ้า
นี่ด้วย นี่ด้วย
นี่ตัวเด็ก นี่จ้า นี่ด้วย
ก้านนี้เราก็ไม่ทิ้งนะ นี่อร่อย กรอบด้วย กรอบไหมคะ ระวังมือนะคะ อุ้ย กินดิบเลยเหรอคะ นี่พ่อเอาก้านด้วย ก้านบรอกโคลี กรอบ เดี๋ยวเราไปผัดนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะคะ เอย่าถือด้วย พ่อใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ไหน นี่ กุ้งพ่อก็จะตัดให้เป็นพอดีคำใช่ไหม เอย่าจะได้กินได้นะคะ กุ้งลงไป ก็ใส่เป็นตัวด้วย โอเคไหม โอเค เอย่าก็ผัดเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่ พ่อคน ผัดกุ้งก่อน กุ้งสุกก่อนเนาะ นะครับ เห็นไหม กุ้งเปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้ว แล้วบรอกโคลีที่พ่อล้างพ่อก็จะใส่บรอกโคลีลงไป ว้าว เอาให้บรอกโคลีสุกหน่อย ไหนดูกล้องเลย ร้อน ไม่ได้ นี่พ่อก็จะปรุงรสแล้วนะ ปรุงรสแล้วนะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ใส่โชยุไปนิดนึง นี่ ปรุงรสน้ำตาลไปนิดนึง นะ นิดนึงนะคะ อ่ะ คนหน่อย ให้บล็อกโคลี่สุกนิดนึง นิดนึงนะคะ อ่ะ กินเลยลูก ไหน ตักกินเลย เข้าปากเลยลูก ตักกินเลย อร่อยไหม อร่อยไหมคะ กินกุ้งด้วย กินกุ้งด้วย ข้าวใส่ปากเลยลูก กิน